เพลงต่อไปนี้ ผมยังไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไร ผมแค่สงสัย ว่าทำไมมีขาลำไย ผมสงสัยมานาน หลังจากที่ลำไยโด่งดัง แล้วแตงโมล่ะ เขาจะอยู่อย่างไร แต่เพลงต่อไปนี้ ผมไม่ดังใจจะเตรียมมา แต่พี่ภูแกแต่งไว้ว่า ต้องตามหาความเป็นจริง คือผมสงสัยมานาน ว่าทำไมแล้วก็ทำไม ตอนนี้มีข่าวของลำไย ข่าวแตงโมไปไหน ผมสงสัยเหลือเกิน ก่อนนอนผมอยู่กับใคร ภรรยาไม่เคยกอดใครฟังข่าวลำไยกับแตงโม โอ้ยฉันจะบ้า แล้วใครฆ่า แล้วใครเป็นชู้ ทุกคนยอมรู้ดี ทุกคืนทุกคืนนะกลับมา ภรรยาของฉัน ฟังข่าวแตงโม อาจารย์พานเทพและลำไยลำไยและน้องปุ้ยแอลกอฮอล์ กูจะบ้าตาย แต่กูยังสนใจ เพราะกูยังห่วงใย ลำไยแตงโม ขอร้องเถอะนะเมียจ้า หยุดตามข่าวของมันสักที ปล่อยให้ฉันได้นอน ทุกคืนก็ไม่ได้นอน เสียงโซเชียลมันดังเข้า น้องก็รู้ว่ากู มาไกลปล่อยไอ้นอนได้ไหม ไม่ใจฟังแต่อาจารย์ปาเทพอาจารย์ปาเทพก็บอกมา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  รู้ไหมว่า ตกท้ายเรือค่ะตกข้ามเรือค่ะท้ายเรือค่ะกาบเรือค่ะท้ายเรือค่ะกาบเรือค่ะท้ายเรือค่ะกาบเรือค่ะท้ายเรือค่ะ กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย ไม่เคยไหนนอน กูจะมาตายสองเสียงสุดท้ายที่ฟังอยู่ตกท้ายเรือค่ะกับเรือค่ะท้ายเรือค่ะกับเรือค่ะท้ายเรือค่ะสาวิกาสวิกาสวิกาสวิกา กุยบาตายไม่ใช่ว่าในนอนนะจ๊ะ ไอ้ยาลบมาตึง คืนนี้คืนนี้เอ้ย ลบมาตึงวานตีทิพโซ่มาตึงมากว้างอาจารย์ปานเตมาจ้างมากว้างน้องเต้นมากว้างน้องกระตุบกระติกมากว้างกว่าเฟนมันจบและจบจบเรื่องเรื่องเฟือน แต่โรยปักโป้นนี่ โอ้ยกุยบาตายตัวทักว่าดังดัง ตอนนี้ก็ลำเยยมาแล้วลำเยยกับน้องปุ้ยแล้วเจ็บเจ็บอ้วนนี่ไม่ปักได้นอนมันเปิดรุงกว้างรุงจ่ามันจบเรื่องเรื่องจาวัน <laughs> เรื่องจริงเหมือนทุก คือที่ต่างขึ้นแล้ว นักอุ้ยตายวงโกงกวาดบรรลวก